สวัสดีค่ะทุกคน มิ้นเองนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Meow Mymint ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ มิ้นก็จะทำคลิป unbox ของรางวัลที่มิ้นได้จากซีรีส์ Happiness Thailand ค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็เป็นซีรีส์จากทางค่าย True Cj Creation ค่ะ ความจริงเขาเคยเป็นเวอร์ชันเกาหลีมาก่อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ได้รีเมคเป็นเวอร์ชันไทยแล้วค่ะ ได้พี่เซ้นต์ศุภพงษ์กับพี่ออมชนันมาเป็นนักแสดงนำในเรื่องนี้นะคะ ออนแอร์ทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ค่ะ ครบทั้ง สิบสอง อี พี แล้วนะคะ ทุกคนสามารถลองไปดูกันได้นะคะ สามารถดูได้แบบฟรีๆทั้ง สิบสอง อี พี เลยค่ะ หรือถ้าใครอยากจะดูแบบไม่มีโฆษณากวนใจนะคะ ก็เสียค่าสมาชิกเดือนละ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ ก็จะได้ดูแบบยาวๆ ไม่มีโฆษณามากวนใจเลยนะคะ ส่วนตัวไม่ไม่เคยดูเวอร์ชันเกาหลีมาก่อนนะคะ แต่ว่าพอมาดูเวอร์ชันไทยเนี่ยรู้สึกว่าสนุกมากๆเลยค่ะ เพราะว่า สิบสอง อี พี เนี้ยเราลุ้นไปกับทุกตัวละครเลย เพราะเขาจะต้องต่อสู้กับคนคลั่งค่ะ คล้ายๆแบบเวลาที่ต่อสู้กับซอมบี้อะไรเงี้ย คือมิ้นเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ดูซีรีส์แนวนี้ แต่ดูแล้วแบบว้าวมากๆ เพราะว่าเรื่องเนี้ยพระนางมอมแมมมาก แล้วก็บูทั้งเรื่องเลยนะคะ คือถ้าใครชอบสายแอคชั่นเนี่ย น่าจะถูกใจมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าภาพจำจากซีรีส์เรื่องอื่นนะคะ พระนางก็จะต้องสวยหล่อกันแทบจะตลอดเวลา แต่เรื่องเนี้ยพระนางเหมือนไม่ได้อาบน้ำ เพราะว่าต้องต่อสู้กับคนคลั่งคือแบบ ตัวมอมแมมแล้วก็ชุ่มไปด้วยเลือดค่ะ แต่ว่าเป็นแนวที่แบบ เล่นกับใจคนดูเหมือนกันนะ เพราะว่ามันค่อนข้างทำให้เราได้เห็นความเห็นแก่ตัวในตัวคนค่ะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาสามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อคนที่ตัวเองรัก แล้วก็เพื่อสิ่งที่ตัวเองต้องการค่ะ แล้วก็ไม่มีใครคิดว่าตัวเองเป็นคนไม่ดี ทุกคนก็ทำเพื่อความสุขของตัวเอง แล้วก็เพื่อคนที่รักทั้งนั้น ก็เป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างสะท้อนสังคม แล้วก็สะท้อนชีวิตของแต่ละคนดีนะคะ มิ้นดูแล้วแบบ อืม คือมันก็ซึ้งแล้วก็แบบ ตึงเครียดมากๆเลยในแต่ละ อี พี นะคะ เรื่องราวคือเข้มข้นมากๆ ก็ทุกคนสามารถลองไปติดตามแล้วก็ไปดูกันได้นะคะ ดูได้แบบยาวๆเลย ไป เดี๋ยวเรามาลองแกะของรางวัลกันดูค่ะ คือของรางวัลที่มิ้นได้มานะคะ เป็นกระเป๋าคนคลั่งค่ะ ได้จากที่ว่าคือทาง X ของ True ไอ ดี เนี่ยเขาโพสต์ให้ร่วมกิจกรรมค่ะ บอกว่าให้เราแคปซีนที่ชอบในซีรีส์ แล้วก็บอกว่าคนคลั่งซีนไหนที่น่ากลัวที่สุดสำหรับเรา แล้วก็พิมพ์ทวิตนะคะ มิ้นก็เลยพิมพ์เข้าไปแล้วก็ได้เป็นหนึ่งในผู้โชคดีค่ะ ก็รู้สึก ดีใจมากๆเลยนะคะ ลองดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง คือพัสดุเพิ่งมาส่งวันนี้นะคะ แล้วมาส่งตอนที่มิ้นกำลังดู อี พี สิบสอง อยู่พอดี แล้วแบบ โอ้ my god เหมือนรู้งานมาก ไป ค่อยๆแกะนะคะ คือถ้าใครดูผลงานของพี่เซ้นต์กับพี่ออนจากทางค่าย True ซี เจ นะ ก็จะเห็นนะคะว่าเขาเคยเล่นเรื่อง Red Fire Ghost มาก่อน แล้วเรื่องนั้นต้องปราบผี เรื่องนี้ก็ต้องปราบคนคลั่ง คือมีแต่เรื่องที่แบบบูบูนั้นเลย ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเห็นเล่นแบบน่ารักใสๆบ้างนะคะ เพราะว่า เล่นสองเรื่องนี้คือแบบบูระห่ำบูล้างผลาญมาก นี่กรีดเลยจ้า เปิดมาแล้วก็จะเจอ บับเบิ้ลสีดำอย่างนี้นะคะ มาดูของข้างใน ห่อบับเบิ้ลมาอย่างดีค่ะ อ๋อ นี่นะคะ เป็น โปสเตอร์ของซีรีส์ ความสุขทำให้คนคลั่ง แล้วก็เป็นรูปของพี่เซนต์กับพี่ออนค่ะ เริ่ม สามสิบ พฤษภาคมนี้ ทุกวันศุกร์เสาร์เวลา สองทุ่มตรง ดูฟรีที่เดียวที่แอป True ไอ ดี ค่ะ ไป เราไปดูกันได้นะคะ สนุกมากการันตีค่ะ แล้วก็ทีม แมคเอฟเฟกต์ เนี่ยเก่งมากๆ เพราะว่ามินดูแล้วมินสยอง แล้วก็ น่ากลัวมากๆอ่ะ คือถ้าใครอยากจะอิ่มเนี่ย ให้ดูเรื่องนี้ตอนกินข้าวค่ะ อิ่มไวแน่ๆ ผอมเลย เชื่อสิ นี่แล้วก็เป็น โปสเตอร์เล็ก อุ้ย มี คิว อาร์ Code ดูฟรี เจ็ด วันด้วยค่ะ แต่อันนี้คอมเมนต์นะคะ <laughs> อาจจะให้ดูไม่ได้ อ่า นี่ สิบ วิธีเอาตัวรอดจากคนคลั่ง ห้ามโดนกัด ควรเด็ดขาด ยาไม่รู้ที่มา ไม่ควรเสี่ยง โดยเฉพาะยาเน็ก กินปุ๊บคลั่งปั๊บไม่ทันตั้งตัว ก็ในซีรีส์นะคะ ใครที่กินยาเน็กเข้าไปเนี่ย ก็จะกลายเป็นคนคลั่งค่ะ จะค่อยๆกลายเป็นคนคลั่ง คือมันเป็น ยาที่อยู่ในพวกแบบผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ยารักษาโรคต่างๆอย่างนี้นะคะ คือแบบไม่ได้เอาออกมาขายโดยตรงอะไรอย่างนี้ เตรียมของจำเป็นให้พร้อม น้ำอาหารมือถือ ชาร์จแบตให้เต็มเสมอ อย่าเข้าใกล้คนคลั่ง แม้จะเป็นเพื่อนก็ต้องขอห่างไว้ก่อน ไม่ไว้ใจใครง่ายๆ เพราะอาจจะเป็นคนคลั่งที่ไม่แสดงอาการ เป็นไปได้ค่ะ เพราะในเรื่องก็มีคนคลั่งที่ไม่แสดงอาการเหมือนกัน สังเกตอาการคนรอบข้างอยู่เสมอ ใครเริ่มเหงื่อแตก ตาแข็ง ท่าทางแปลกๆ กระหายน้ำอย่างหนักต้องระวังค่ะ ตั้งสติให้มั่นอย่าแตกตื่น คนคลั่งว่าน่ากลัวแล้ว คนตื่นตระหนกน่ากลัวกว่า จริงค่ะ คนคลั่งน่ากลัวแล้ว แต่คนที่ไม่มีสติ คนดีๆที่ไม่มีสติเนี่ย น่ากลัวยิ่งกว่านะคะ แล้วก็ล็อกประตูให้แน่นหนา อยู่ในที่ปลอดภัย จะมีโอกาสรอดมากขึ้น ก็ในเรื่องคือเขาก็จะกักตัวทุกคนให้อยู่ในคอนโดของตัวเองนะคะ ให้ออกมาเฉพาะเวลาที่ประชุมกันเท่านั้นค่ะ อย่าไปไหนมาไหนคนเดียวเด็ดขาด ถ้าเลือกได้มีคู่หูไว้ยังไงก็อุ่นใจกว่า ใช่ค่ะ ยังไงก็ไปไหนมาไหนกับเพื่อนหรือคนที่เราไว้ใจนะคะ เพราะถ้าคนคลั่งโผล่มาเนี่ยจะได้ช่วยกันได้ค่ะ ศึกษาคู่มือเพิ่มเติมได้ที่ True ไอ ดี อ่า นี่นะคะ รายละเอียดพร้อมค่ะ อ่า ส่วนนี้เป็น ป้ายนะคะ Happiness สามสิบ May Stream on True ไอ ดี ค่ะ อุ๊ย ยาดมคนคลั่งค่ะทุกคน เราจะคลั่งไหมเนี่ย แต่ตอนนี้คลั่งอยู่แล้วค่ะ เพราะว่า คลั่งรัก พี่ปราดกับพี่รันค่ะ โอ๊ย แสงน้อยอะ นี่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  เห็นไหมคะ เป็นรูปของพี่เซนต์กับพี่ออน คือในเรื่องทั้งพี่เซนต์กับพี่ออนเป็นตำรวจนะคะ แล้วแบบ ปราบคนคลั่งกันเก่งมาก คือ โอ้โห โคตรลุ้น นี่ค่ะ กระเป๋าคนคลั่ง อู้ ใบใหญ่มากนะคะ นี่ Happiness Survival Bag นี่ค่ะ กระเป๋าคนคลั่ง เดี๋ยวจะไว้ใส่ของแล้วค่ะ คือกระเป๋าดีนะ แล้วก็มียาดมด้วย ใช้สูดดมเมื่อมีอาการคล้ายคนคลั่งจะเป็นลม ยาดมสมุนไพรหอม กระปุกสีดำ เท่ค่ะ ก็นี่นะคะเป็นของรางวัลที่ได้ทั้งหมด เป็นกระเป๋าหนึ่งใบ ยาดมหนึ่งกระปุก แล้วก็เป็น โปสเตอร์ค่ะ แล้วก็ คิว อาร์ Code ดูฟรีเจ็ดวันด้วย ดีมากๆเลย ก็ขอแนะนำนะคะ ทุกคนเราไปดูซีรีส์เรื่องนี้กันได้นะคะ Happiness Thailand ค่ะ ทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี นะคะ สามารถดูได้แบบฟรีๆที่ไม่บอกเลย หรือถ้าอยากจะดูแบบไม่มีโฆษณากวนใจก็สมัครเดือนละ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ แต่ตอนนี้มีได้โค้ดดูฟรีเจ็ดวันละ ฟินมาก <laughs> ก็อาจจะไปดูอีกรอบหนึ่งกับคุณแม่นะคะ เราจะได้ดูแบบไม่มีโฆษณากวนใจค่ะ ก็ต้องขอบคุณทาง True ซี เจ Creation มากๆเลยนะคะ ที่ส่งของขวัญมาให้มิ้น แล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสพี่เซนต์กับพี่ออนเล่นซีรีส์ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ คือเป็นซีรีส์ที่สนุกแล้วก็มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ ขนาดมิ้นเป็นคนที่ไม่ค่อยดูซีรีส์แนวไล่ล่าระทึกขวัญแบบเนี้ย มิ้นยังรู้สึกว่ามันสนุกมากๆเลย ใครที่เป็นคนที่ดูแนวนี้อยู่แล้วนะ คงจะชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าแบบ แต่ละซีนกว่าจะได้มาเนี่ยมันยากมากๆ เพราะว่าต้องใช้คนคลั่งแบบหลายร้อย แล้วแต่ละคนที่เล่นเป็นคนคลั่งก็คือโหน่ากลัวแล้วก็หดหู่กันทั้งนั้นเลย คนในคอนโดก็เล่นกันได้แบบ คือเราได้เห็นเลยว่าเหมือนช่วงสถานการณ์ที่มันฉุกเฉินสถานการณ์ที่ฉุกละหุกเนี่ย เราจะได้เห็นว่าคนที่เคยเป็นคนดีเนี่ยกลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้กันทั้งนั้น ก็จะสะท้อนถึงจิตใจของคนได้มากขึ้นนะคะ ก็เป็นซีรีส์ที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้แง่คิดด้วยค่ะ ลองไปติดตามกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้มันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับของรางวัลด้วยนะคะ ไว้เจอคนคลั่งเมื่อไหร่เราจะรีบดมทันทีค่ะ แต่ว่าตอนนี้เป็นคนคลั่งรัก คลั่งรักพี่เซนต์ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มิ้นเองนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Meow Mymint ค่ะ น้อง อ่านตัวได้กล้องด้วย